สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านๆของจิ๊บค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำผัดต้มยำวุ้นเส้นปลากระป๋องค่ะ ซึ่งเป็นผัดปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเราจะใส่เครื่องต้มยำให้มีกลิ่นหอมและอร่อยมากขึ้นนะคะ เป็นเมนูประหยัดแต่อร่อยมากๆเลยค่ะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องเล็กๆของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของจิ๊บด้วยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราจะไปเตรียมวัตถุดิบไว้เลยค่ะ แช่วุ้นเส้นไว้ให้นิ่มนะคะ เตรียมผักและวัตถุดิบต่างๆนะคะ ก็หั่นให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมแล้วเราจะไปผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันพืชประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไป ห้ากลีบ ตะไคร้หั่นหนึ่งต้นค่ะ ผัดให้เหลืองหอมเลยค่ะ พอเหลืองหอมแล้วใส่ปลากระป๋องลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันนิดนึงนะคะ แล้วจิ๊บจะใส่พริกแดงหั่นเฉียงลงไป แปดถึงเก้า เม็ดหรือตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ผักที่สุกยากลงไปคือคะน้านะคะ ผัดให้คะน้าเขาสลดค่ะ ให้เขาสุกนะคะ ถ้าปลากระป๋องชิ้นใหญ่เกินไปแล้วก็ใช้ตะหลิวสับให้เป็นชิ้นเล็กได้ค่ะ แล้วเราจะมาปรุงรสกันนะคะ จิ๊บจะใส่ผงชูรสด้วยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา น้ำปลา นิดหน่อยค่ะ สองเหยาะ หรือประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ซอสหอยประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ปลากระป๋องเขามีความนัวอยู่แล้วนะคะ เราจะปรุงรสเพิ่มนิดหน่อยค่ะ ใส่วุ้นเส้นแห้ง สี่สิบ กรัม แช่น้ำจนนิ่มแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย ต่อไปผัดให้วุ้นเส้นสุกค่ะ ถ้าเขาสุกเขาก็จะนิ่มลงนะคะ แล้วจิ๊บจะใส่ผักทีหลังนะคะ แครอทขูด ห้าสิบ กรัม มะเขือเทศ ราชินี เจ็ด ลูกค่ะ หอมแดงซอยสี่หัว แล้วก็ใบมะกรูดสี่ใบค่ะ จิ๊บชอบกินใบมะกรูดมากเลยใส่เยอะหน่อยนะคะ เสร็จแล้วผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดให้ผักสลดก็พอนะคะ ผักของเราจะได้กรุบกรอบค่ะ พอผักสลดเสร็จแล้วปิดแก๊สเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ จิ๊บจะบีบมะนาวใส่ครึ่งลูกนะคะ หรือเพื่อนๆสามารถเพิ่มรสได้ตามชอบเลยค่ะ อ่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดต้มยำวุ้นเส้นปลากระป๋องนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ต่อไปเรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ เป็นอาหารจานเดียวที่ทำง่ายๆมากเลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรหนึ่งจานค่ะ วันนี้จิ๊บกินคนเดียวนะคะ หอมกลิ่นต้มยำและอร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายในราคาประหยัดนะคะ ทำกินได้บ่อยๆเลยละค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ